ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ศัตรูหายไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
Set 'em up and knock 'em down.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เด็กๆไปน้อง บ้านี่บ้าหรือเปล่า
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ฮะ
Regeneration.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Honey Badger.
Don't care.
แม่มันจะหอมฉุย แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย ไอ้นี่ก็ตีจังเลย พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลยฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Hear me! I stand with the Legion!
ป๊อกเด้งสองดอก
เด็กๆไปน้อง เฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ระวัง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
When do the real warriors show up?
Strength and ferocity. The battle calls.
I better don't care.
แม่มันจะหอมฉุย โอ้ไม่รู้จัก พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่เด็กๆไปน้อง แบบเนี้ยนี่บ้าหรือเปล่า
ให้มิดเลย
ฮะ
Haste.
The battle calls.
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นไม่รู้จักนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
The tides have turned.
Through payback, you're the bitch!
ซะแล้วไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
Walk the plank.
บ้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว แหมมันจะหอมฉุย
Someone's all washed up.
เฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
Walk the plank. Someone's all washed
When do the real warriors show up? Payback, you're the bitch!
ไอ้นี่ก็มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะเฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
Demon flesh is exactly to my taste.
เด็กๆไปน้อง
You understand why others call me
Slap the troll.
นี่มันคนหรือขี้กันวะมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Now is the time. Just bounce right off of my
Blasters on!
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ผมเด้งสองดอก โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
แม่มันจังหอมฉุย
เด็กๆไปน้อง พี่บอกตรงๆ
นี่บ้าหรือเปล่าแบบเนี่ย
โอ้ไม่รู้จักดอกเดียวไม่อยู่
ขออีกสักดอกแล้วกัน
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
พี่บอกว่าไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
น้อง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เด็กๆไปน้อง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Walk the plank. Someone's all washed up.
Now is the time. Hear me roar! You dare raise a weapon to me? Ah!
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
With the Legion!
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Dig two graves.
Double tap.
Now is the time! Strength and ferocity!
When do the real warriors show up? When do the real warriors show up?
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Double tap. ได้ได้ได้ Three man down. I repeat.
Set 'em up and knock 'em down.
Three man down.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด